เรามาเป็นเรื่องก๊าซบ้างนะครับ ดูจากกราฟเนี่ยเป็นกราฟของไนโตรเจนเนาะ ความดันแล้วก็ PV ส่วน RT จริงๆแล้วเนี่ย N มันเท่ากับ PV ส่วน RT ถูกไหมครับ ซึ่งมันต้องเข้ากับค่าคงที่ถ้าไนโตรเจนโมลมันคงที่ในภาชนะปิดนะ มันต้องเป็นเส้นนี้ถูกไหมแก๊สอุดมคติเห็นไหมครับแก๊ส ideal gas หรือแก๊สสมบูรณ์นะ แต่ทีนี้เนี่ย จริงๆแล้วอุณหภูมิต่างๆมันได้เส้นกราฟแบบนี้แปลว่าก๊าซจริงมีพฤติกรรมไม่เหมือนก๊าซอุดมคติถูกไหม ก๊าซจริงมีพฤติกรรมเข้าใกล้ก๊าซอุดมคติที่ความดันที่อุณหภูมิที่ความดันสูง ความดันสูงก็คือ ความดันยิ่งสูง ยิ่งเข้าใกล้จริงไหม สังเกตนะโซนต่ำๆเนี่ยเข้าใกล้เห็นไหม ฝั่งเนี้ยซ้ายมือเนี่ย จะใกล้ๆเส้นประพอไปทางขวาความดันสูงๆเริ่มดีดออกห่างแล้วแปลว่ากอไก่ไม่ถูก ก๊าซจริงมีพฤติกรรมเข้าใกล้ก๊าซ อุดมคติที่อุณหภูมิสูงสังเกตไหมครับอุณหภูมิยิ่งสูงเส้นมันยิ่งเอนเข้าหาเส้นประงั้นข้อนี้ถูก ก๊าซไนโตรเจนมีพฤติกรรมเหมือนก๊าซอุดมคติเหมือนไหมครับก็บางอุณหภูมิก็ต่างเลยเห็นไหมโหตัดเลยบางอุณหภูมิก็เลียดมาคล้ายๆเนาะก็มีทั้งเหมือนและไม่เหมือนนะครับงั้นก็ต้องตอบเฉพาะข้อขอไข่เท่านั้น คือข้อ4นั่นเองนะครับ ข้อถัดมา เรื่องก๊าซเหมือนเดิมครับข้อนี้ คำนวณนิดหน่อย เขาบอกว่า ภาชนะนี่ข้อ12บรรจุไนโตรเจนฝั่งนี้บรรจุออกซิเจนฝั่งนี้ เขาถามว่าถามอะไรครับ ให้หามวลออกซิเจนฝั่งซ้ายบอกไนโตรเจนฝั่งขวามา เรามาดู ประเด็นคือความดันที่มันต่างกันนะเราหาความดันฝั่งนี้ได้ก่อนนะ หา P ได้ปุ๊บ ฝั่งนี้ต้องมีความดันมากกว่า ถูกไหมครับเพราะมันดันประหลอดขึ้นไปฝั่งนู้นได้เนาะแปลว่าตรงนี้ต้อง P มากกว่าตรงนี้กี่มิลลิเมตรประหลอดครับ 45.6 เซนก็คือ 456 มิลลิเมตร ประหลอด แปลงเป็น ATM ครับก็คือ 456 หาร 760 ตรงนี้ได้กี่ ATM ครับก็ตัดเอาแล้วกันเนาะ7 6 42 6 6 36 มันจะได้ราวๆ 0.6 ATM นะงั้นได้ P ฝั่งนี้เท่าไหร่บวกไป 0.6 ก็ได้ P ฝั่งนี้เสร็จแล้วเอา P ฝั่งออกซิเจนไปหามวลออกซิเจนได้อ่ะฝั่งนี้บอกอะไรมาบ้างครับ หา P ใช่ไหมฝั่งนี้ก็ใช้สูตร P เท่ากับ nRT ส่วน V ก็คือ PV เท่ากับ nRT แล้วย้าย V ลงมาหานั่นเองแทนค่าไปนะครับ ไนโตรเจน มันห้อย2ถูกไหมครับ14 กรัม อันนี้เปลี่ยนเป็น G ส่วนมวลโมเลกุลก็ได้จะได้ แทนทีเดียวเลยเนาะ G ก็คือ แทนไปเลยนะครูแทนไปเลย P เท่ากับ 14 มวลโมเลกุลคือ 28 RT R ก็ RT ให้มาแล้วเท่ากับ 24 นะครับ V ก็คือ 5 ลิตร หามาได้เท่าไหร่ครับ ตัดได้ 2 นะ 14 กับ 28 2 คูณ 5 ได้ 10 ตรงนี้ได้เท่ากับ 2.4 ATM งั้นตรงนี้อีก 0.6 บวกเข้ามาแต่ว่า P ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ P เท่ากับ 3.0 ถูกไหม 2.4 บวก 0.6 ได้เท่ากับ 3.0 หามวลออกซิเจนครับ สูตรคืออะไรเมื่อกี้ P เท่ากับ G ส่วนมวลโมเลกุล RT อ่ะ PV ฝั่งนี้ก็ได้ จะหามวลออกซิเจนใช่ไหม ก็ย้ายมาให้หมดเลยกลายเป็น PV ส่วน RT คูณมวลโมเลกุลตรงนี้นะ เท่ากับ G ถูกไหมครับ แทนค่าเลย P ได้มาแล้ว 3 เนี่ย ลงมาแทนตรงนี้ V 2 ลิตร มวลโมเลกุลออกซิเจน 32 RT เท่ากับ 24 ตรงนี้ได้ไหมครับ 326 เอาแม่ 8 ตัด 8 4 32 8 3 24 เอา 3 ตัด 3 ไป ตรงนี้เท่ากับ 8 กรัมนะครับ ตอบข้อที่ 4 เลย ง่ายไหมครับ คำนวณเยอะหน่อยแต่ว่าแต่ละขั้นเขาให้ RT มาง่ายเลย